ครับ หลังจากที่เราได้โครงร่างมา เบื้องต้นแล้วนะครับ จากโครงร่างเนี่ยเราก็จะได้ชื่อเรื่อง มาแล้วนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อเรื่องไปเลย ไม่ต้องคิดขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่าชื่อเรื่องก็ ต้องสอดคล้องและก็ตรงกัน อันนี้ก็คือชื่อเรื่อง คัดลอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวขอจะโน้ตไว้ให้ คัดลอกมา จาก ชื่อเรื่อง นะครับ ถ้านักเรียนคัดลอกมาจากชื่อเรื่องก็ผ่าน ส่วนตัวนี้ก็คือแบบสอบถามนะครับ เพศก็เหมือนเดิม อายุก็เหมือนเดิม คำนำหน้า บางคนอาจจะแค่นี้ก็ได้นะครับ ส่วนบางคนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ เช่นนักเรียนถาม ม.ปลาย ถ้านักเรียนมั่นใจว่า ไม่มีใครเป็นเด็กชายแล้วก็เปลี่ยนเหลือแค่ นายกับนางสาวได้ นะครับ แต่ว่าการพลาดนะครับเผื่อบางคนก็เรียนเร็วอายุยังน้อยยังเป็นเด็กชายเด็กหญิงอยู่ก็ปล่อยไว้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ชื่อกับนามสกุล ก็ยังคงเดิมตามนี้ส่วนระดับชั้นนะครับ ให้เราไปดูว่า โครงร่าง โครงร่างของเรานะครับ ข้อ สี่จุดสาม นักเรียนกำหนดไว้ว่า กลุ่มตัวอย่าง ที่นักเรียนเลือกนะครับ เป็นกลุ่มไหน ถ้านักเรียนเลือกเป็นระดับชั้นเราก็ใส่แค่ ห้องไปนะครับหรือถ้านักเรียนบอกว่านักเรียนมีทั้งม หนึ่ง ม สอง ม สาม นักเรียนก็เพิ่มเป็น ชั้น นะครับ ตามด้วยห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะครับ ในกรณีที่ กลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกันหรือว่า กลุ่มตัวอย่างไม่เหมือนกันตรงนี้นักเรียนจะ เพิ่มข้อลดข้อไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับให้นักเรียนดูตรงกลุ่มตัวอย่างของนักเรียนเป็นหลัก จะเพิ่มจะลดแล้วแต่นักเรียนเบอร์โทรศัพท์ก็คงไว้นะครับ เสร็จแล้วนี่คือข้อแปดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องย่อหรือสรุปนะครับให้นักเรียน คัดลอกมาจาก ชื่อเรื่องนะครับ ตรงนี้เนี่ย มาจากชื่อเรื่องเลย หลังจากนั้นนะครับ จากโครงร่างที่เป็นข้อแปด ก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็จะมาพิมพ์เป็นข้อต่างๆ ทั้ง สิบ ข้อนะครับ เราก็มาปรับยืดหยุ่น ถ้าหากหัวข้อตรงนี้ตรงกับหัวข้อในโครงร่าง ก็ถือว่าผ่านนะครับ นี่ก็คือข้อเสนอแนะ เมื่อนักเรียนตรวจสอบของตนเองดูนะครับ เมื่อถูกต้องแล้วก็ไปสร้างแบบฟอร์มผ่าน Google Form ได้เลยนะครับ โดยเมื่อนักเรียนจะสร้าง Google Form นะครับ ชื่อของ Google Form อันแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ ตามด้วยเพศ อายุ คำนำหน้า ชื่อสกุลชั้น เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตามด้วยแบบสอบถามความพึงพอใจ จบด้วยข้อเสนอแนะนะครับ ใครเรียบร้อยแล้วก็ทำต่อส่งได้เลย